เลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้ามาแล้ว คันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาชมกับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ ลูกค้า จี ที Premium Elite Edition ค่ะขาวดำคันนี้เลย ปี สิบเก้าจบปี สิบเก้าคันยนต์คันนี้ สองพันสี่ร้อยซีซีตัวรถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ออโต้ safety care plus มีให้พร้อมๆเลย ดูรถสำรวจกันได้ Pajero คันนี้ราคาผ่อนเริ่มต้น ห้าแสนหกหมื่นบาทค่ะ
หนึ่งพัน
ลานประมูลเป็นผู้เปิดราคามาก่อนแล้วให้ราคามากกว่านี้สตอบ bid ตามราคาได้เลยไปต่อไหมคะห้าแสนหมื่นราคาไปต่อสองราคาสู้คู่แข่งมาค่ะอีกสมัยสมัย bid ได้ยกเลยค่ะหกสี่ราคาไปต่อที่ลานค่ะห้าแสนหมื่นสี่พันไปต่อไหมคะห้าแสนหมื่นสี่พันบาทหกพันสู้ค่ะห้าหกหกหกแปดราคาไปต่อค่ะห้าแสนหมื่นพันบาทไปต่อไหมให้สมัยกดได้เลยค่ะห้าแสนหมื่นพันบาทค่ะห้าแสนหมื่นพันเจ็ดศูนย์ราคาไปต่อค่ะห้าแสนเจ็ดบาทไปต่อไหมคะยกได้เลยไม่ต้องรอนะห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทห้าแสนเจ็ดหมื่นนับหนึ่งห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันจะสู้ค่ะห้าเจ็ดสองไปต่อห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันบาทห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่พันไปต่อออนไลน์ค่ะห้าเจ็ดสี่ออนไลน์ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทหกพันจะสู้ค่ะห้าเจ็ดหกไปต่ออีกสมัยสมัยกดได้ปิดเลยค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันบาทห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแปดค่ะไปต่อ
เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่งเปลี่ยน นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่ง
ศูนย์ไม้ให้ได้ปิดเลยขอบคุณมากค่ะห้าแสนแปดหมื่นที่ลานห้าแสนแปดหมื่นบาทห้าแสนแปดหมื่นนับหนึ่งห้าแสนแปดหมื่นนับสองห้าแสนแปดหมื่นบาทลูกค้าลานประมูลสองพันสู้ออนไลน์ค่ะห้าแปดสองไปต่อห้าแสนแปดหมื่นสองบาทห้าแสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่งห้าแสนแปดหมื่นสองพันนับสองห้าแสนแปดหมื่นสองบาทสู้ต่อไปหายกได้เลยนะตอนนี้ออนไลน์เป็นหมายเลขสามศูนย์หนึ่งจากการห้าแสนแปดหมื่นสองพันบาทที่ออนไลน์ค่ะ
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
สี่พันนะคะไปต่อค่ะหกพันด้านหน้าค่ะห้าแปดหกแปดแปดค่ะยังสู้ด้านหลังเลยค่ะห้าแปดแปดไปต่อสมัยกดได้ยกเลยค่ะห้าแสนแปดหมื่นแปดพันบาทห้าแสนแปดหมื่นพันนับหนึ่งเก้าศูนย์นะคะออนไลน์ไม่ยอมค่ะอีกสมัยสมัยกดได้ปิดเลยนะคะเก้าสองนั่งอยู่ค่ะห้าแสนเก้าหมื่นสองบาทสี่พันด้านหลังเลยค่ะห้าเก้าสี่ไปต่อห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันหกพันนั่งอยู่ค่ะห้าเก้าหกไปต่อเก้าแปดนะคะสู้อีกสมัยยกเลยค่ะห้าเก้าแปดไปต่อหกแสนบาทด้านหน้าค่ะหกแสนสองพันยังสู้ค่ะหกแสนสองพันบาทหกแสนสองพันนับหนึ่งหกแสนสองพันนับสองหกแสนสองบาทสี่พันนั่งอยู่ค่ะหกแสนสี่พันบาทหกแสนสี่พันนับหนึ่งหกแสนสี่พันนับสองหกแสนสี่พันบาทลูกค้านั่งอยู่ด้านหน้าเลยนะตอนนี้หกแสนสี่พันบาทลานประมูลด้านหน้าเลย
เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง เปลี่ยน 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 เปลี่ยนเปลี่ยน หนึ่ง นับสองเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
หกพันด้านหลังสู้ค่ะไปต่อไหมคะแปดพันที่ร้านค่ะหกแสนแปดพันบาทหกแสนแปดพันนับหนึ่งหกแสนแปดพันนับสองหกแสนแปดพันสู้ต่อไหมคะยกได้เลยนะตอนนี้ด้านหน้านั่งอยู่นะคะหกแสนแปดพันบาทลานประมูลค่ะ
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
นับหนึ่งหมื่นค่ะยังสู้ที่ร้านด้านหลังค่ะหกแสนหนึ่งหมื่นบาทหกแสนหนึ่งหมื่นนับหนึ่งหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันนั่งอยู่ค่ะหกหนึ่งสองไปต่อหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันลูกค้านั่งอยู่ด้านหน้านะไปต่อไหมหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทลานประมูลด้านหน้าเลย
เปลี่ยน นับหนึ่งเปลี่ยน หนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
สี่พันด้านหลังสู้ค่ะหกหนึ่งสี่ไปต่อหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกพันราสู้ค่ะหกหนึ่งหกไปต่อหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทลูกค้านั่งอยู่ด้านหน้านะหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทลานประมูลด้านหน้าเลย
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
นับแปดพันด้านหลังสู้ค่ะหกหนึ่งแปดไปต่อหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันค่ะหกแสนหนึ่งหมื่นพันนับหนึ่ง
เปลี่ยน
สองศูนย์ราคาต่อหกแสนสองหมื่นบาทหกแสนสองหมื่นนับหนึ่งหกแสนสองหมื่นนับสองหกแสนสองหมื่นบาทลูกค้านั่งอยู่ด้านหน้าสู้ต่อไหมคะหกแสนสองหมื่นบาทลานประมูลด้านหน้าเลย
นับหนึ่ง นับสอง
นับสองพันด้านหลังสู้ค่ะหกสองสองไปต่อหกแสนสองหมื่นสองพันหกแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนสองหมื่นสองพันนับสองหกแสนสองหมื่นสองพันลูกค้าลานประมูลด้านหลังสดำนะหกแสนสองหมื่นสองพันบาทตอนนี้ลานประมูลค่ะ
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
สี่พันลูกค้าสู้นะหกสองสี่ไปต่อหกพันหลังสู้ค่ะหกสองหกเราไปต่อหกแสนสองหมื่นหกพันหกแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนสองหมื่นหกพันนับสองหกแสนสองหมื่นหกพันบาทลูกค้าสลับด้านหลังเลยนะสู้ต่อไหมหกแสนสองหมื่นหกพันบาทด้านหลังเลย
เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
นับ
เปลี่ยน
แปดพันที่เรายังสู้ด้านหน้าค่ะหกสองแปดนะคะไปต่อหกแสนสองหมื่นพันบาทค่ะหกแสนสองหมื่นพันนับหนึ่งหกแสนสองหมื่นพันนับสองหกแสนสองหมื่นพันบาทลูกค้าไปต่อไหมคะเสื้อเขียวนะหกแสนสองหมื่นพันบาทตอนนี้ลานประมูลเสื้อเขียวค่ะ
หนึ่ง นับสอง
นับ
เปลี่ยน
สามศูนย์นะคะยังสู้ค่ะหกแสนสามหมื่นบาทหกแสนสามหมื่นนับหนึ่งหกแสนสามหมื่นนับสองหกแสนสามหมื่นบาทสู้ต่อไหมคะลูกค้าสนับด้านหลังเลยนะหกแสนสามหมื่นบาทลานประมูลตอนนี้ค่ะ
น้ำหนึ่ง น้ำสอง
นับ
เปลี่ยน
สองพันที่ลานยกค่ะเสื้อเสื้อเขียวนะคะไปต่อหกแสนสามหมื่นสองพันบาทหกแสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนสามหมื่นสองพันนับสองหกแสนสามหมื่นสองพันราคาไปต่อไหมคะลูกค้าเสื้อเขียวนะถ้าสู้ยกไปเลยนะหกแสนสามหมื่นสี่พันเสื้อดำสู้ค่ะหกสามสี่ไปต่อหกแสนสามหมื่นสี่พันค่ะหกแสนสามหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกแสนสามหมื่นสี่พันนับสองหกแสนสามหมื่นสี่พันบาทลูกค้าเสื้อดำไปต่อไหมคะหกแสนสามหมื่นสี่พันบาทลาประมูลด้านหลังเลย
หนึ่ง น้ำสอง เปลี่ยน น้ำหนึ่ง น้ำสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา หกแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ลูกค้าหน้าร้านป้ายหมายเลข แปดศูนย์ศูนย์สอง แปดศูนย์ศูนย์สอง ประมูลได้ไป หกแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะขอบคุณลูกค้าลานประมูลค่ะ